รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธ์อุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำปี 2569 นะครับในหมวดที่ว่าดวงใครจะเป็นเศรษฐีในปี 2569 นี้นะครับโดยดวงเศรษฐีเนี่ยจะเจาะเฉพาะเรื่องการเงินและโชคลาภโดยเฉพาะเลยนะครับฉะนั้นยังไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุดนะเนื่องจากว่าจะเป็นการเจาะเฉพาะเรื่องการเงินอย่างเดียวนะบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพมีปัญหาการงานมีปัญหาเรื่องรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นไปดูสุดยอดคนดวงดีอีกทีนะอาจารย์จะได้ทำคลิปในชุดปี 2569 เนี่ยไว้ประมาณ 9 คลิปเลยนะครับใครที่สนใจอยากดูภาพรวมใช้ในการวางแผนชีวิตนะครับก็เข้ามาติดตามในช่องของอาจารย์ได้นะโดยในปี 2569 เนี่ยนะครับถือเป็นปีที่มีความพิเศษมากๆเลยนะเนื่องจากจะมีดาวตรีเทพนะครับก็คือดาว3ดวงหลักๆเลยนะก็คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์และดาวราหูจะมีการย้ายราศีนะในปีนี้2569เนี่ยนะครับทั้ง3ดวงเลยซึ่งดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยนะครับจะมีอัตราการโคจรที่ไม่เท่ากันเลยนะครับเช่นดาวพฤหัสจะมีการย้ายราศีเนี่ย1ปีดาวเสาร์จะมีการย้ายราศี2ปีครึ่งดาวราหูจะมีการย้ายราศีปีครึ่งอย่างนี้นะครับแต่ในปี 2569 ก็คือมาย้ายทุกดวงเลยในปีนี้ฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของความดีความสิริมงคลโชคลาภโอกาสอย่างนี้นะครับส่วนดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นความเหนื่อยความหนักความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ถ้าสำเร็จก็เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับส่วนดาวราหูเนี่ยก็จะมาส่งผลในเรื่องของการพลิกชะตาเกิดการกระตุ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นพอดาว3ดวงเนี้ยมีการย้ายราศีครั้งใหญ่นะในปี 2569เนี่ยครับมันก็จะส่งผลโดยตรงต่อทุกลัคนาเลยนะครับและในปีใหม่ 2569 นี้นะครับอาจารย์ก็ถือโอกาสอันเป็นมงคลแจกภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับอันนี้เป็นภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่เป็นพระอาจารย์ประจำวิชาเป็นครูของอาจารย์เนี่ยทำให้อาจารย์ได้มีวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับอาจารย์แจกฟรีนะครับมีหลายขนาดนะครับอันนี้เป็น A5 นะมี A3 มี A4 A5 ใครที่สนใจอยากรับไปบูชาให้เป็นสิริมงคลก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Line @OpenDown นะครับขอรับได้ฟรีเลยแล้วก็ยังมีแจกหนังสือสวดมนต์นะครับเป็นบทสืบชะตาใหญ่เป็นหนังสือสวดมนต์ที่มีการรวบรวมบทพุทธมนต์ที่เป็นการแก้เคราะห์ต่อชะตาโดยเฉพาะเลยนะใครที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายใครมีปัญหาอุปสรรคชีวิตใครติดขัดอะไรต่างๆสวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่นะตามชื่อเลยชื่อก็บอกแล้วสืบชะตาใหญ่เล่มนี้อาจารย์แจกฟรีเลยนะครับแล้วก็จะมานำสวดมนต์เนี่ยทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ด้วยเวลาทุ่มครึ่งนะเล่มสีแดงเนี่ยนี่คือแจกฟรีส่วนมีเล่มสีเขียวอันนี้จะมีภาคพิธีกรรมนะครับจะเป็นการ บอกวิธีการอธิษฐานจิตบทพูดในการขอขมากรรม ขอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรเล่มนี้ไม่ได้แจกฟรีนะครับเล่มนี้ให้บูชากัน แล้วก็เป็นการนำปัจจัยเนี่ยนะครับที่บูชาเนี่ยไปสร้างเรือนกรรมฐานนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็มีการจัดสร้างเรือนกรรมฐาน และมีสอนสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐาน สอนมาตลอดเลย 6 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการสอนฟรีเนี่ยทุกๆเดือนเลย ใครที่สนใจนะครับ อยากจะสวดสืบชะตาใหญ่ แล้วอยากมาร่วมปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาที่ Line @OpenDao นะครับ เหมือนเดิมในทุกๆคลิปนะครับ ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมเนี่ย อาจารย์จะใช้คำว่าลัคนานะครับคำว่าลัคนาเนี่ยมันจะแตกต่างจากคำว่าราศี เนื่องจากลัคนาเนี่ยมันจะต้องใช้ 5 เรื่องเลยนะครับ ก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด ผูกออกมาแล้วจึงเป็นลัคนาจะมีความแม่นยำถึง 90% นะครับ แต่ถ้าราศีเนี่ยจะใช้เพียงวันที่และเดือนนะครับ ความแม่นยำเนี่ยมันอาจจะมีแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับ ยกตัวอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยเกิด 31 พฤษภาคม ก็คือราศีพฤษภแต่เวลาดูดวงทำพิธีหรือการบูชาพระอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องใช้ลัคนา อาจารย์ผูกลัคนาออกมาเนี่ยพอใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดกลายเป็นลัคนากัน เวลาจะดูดวงดูโหราศาสตร์เนี่ยก็ต้องใช้ลัคนากันจะมีความแม่นยำนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะ มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้ากลุ่มเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้ด้วยนะครับ และย้ำเตือนเหมือนเดิมนะครับ คลิปที่อาจารย์ทำให้รายเดือนรายปีอย่างนี้นะครับ เป็นการดูดาวจรคำว่าดาวจรคือดาวที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าณเวลานี้นะครับ ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน บางคนดูคลิปแล้วอาจจะตรงเป๊ะเลย ก็แปลว่าดาวในชะตากำเนิดตรงกับดาวจรที่กำลังโคจรอยู่อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นใครที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เนื่องจากมันยังไม่ได้เจาะลงไปในดาวในชะตากำเนิดของเรานะครับ เนื่องจากว่ามันอาจจะมีดาวมารับมาส่งให้พลังด้านบวกด้านลบอะไรอย่างนี้นะ ใครที่มีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วดวงชะตาเราปี 2569 เป็นยังไง ก็สามารถมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์ได้นะครับ โดยจะเป็นการเจาะลึกลงไปในลัคนารวมไปถึงดาวในชะตากำเนิดของตัวเองว่าภาพรวมในปี 2569 นี้จะมีอะไรโดดเด่นอะไรดีอะไรต้องระวัง ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรม วิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น อยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจม และอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักที รู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อย ขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDao
ดวงเศรษฐีปี 2569 นะครับ อาจารย์จะเรียงลำดับแค่ top 5 พอนะ 5 อันดับนะครับที่โดดเด่นมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะการเงินโชคลาภอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่าลืมนะยังไม่ใช่ดวงดีที่สุดนะอันนี้เจาะเรื่องการเงินเฉยๆนะครับเลยให้ชื่อว่าเป็นดวงเศรษฐีและจะพูด top 5 ก่อนแล้วหลังจากนั้นจะเรียงลำดับไปแล้วค่อยอธิบายไปในแต่ละลัคนานะครับใครที่อยากประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีปี 2569 นะครับให้พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยขอเป็นเศรษฐีปี 2569 อย่างนี้นะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาส่งพลังบวกให้กับตนเองนะครับดวงเศรษฐีอันดับหนึ่งนะครับยกให้ลัคนาพฤษภนะครับชาวลัคนาพฤษภเนี่ย จังหวะที่โดดเด่นเลยดาวพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่ต้นปียาวไปถึงเดือนพฤษภาเลยตรงนี้จะส่งผลดีมากๆเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ให้โอกาสเป็นความสิริมงคลโอกาสต่างๆมาเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยเป็นโชคลาภเป็นความสำเร็จจะส่งผลของการเงินดีมากนะครับเสร็จแล้วในช่วงกลางปีดาวพฤหัสก็โคจรไปสู่เรือนสัจชะแล้วก็ปลายปีโคจรไปสู่เรือนพันธุอีกตรงนี้จะส่งกำลังดีมากๆเลยนะครับรวมไปถึงดาวเสาร์โคจรเข้าเรือนลาภะอีกดาวราหูก็ย้ายเข้าสู่เรือนสุภะอีกตรงนี้เลยส่งผลดีมากๆนะครับชาวลัคนาพฤษภบางคนมีอาชีพเสริมรายได้เสริมมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางบางคนเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนาได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับดวงเศรษฐีคนที่2นะครับลัคนาเมษ ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะครับส่งผลดีมากๆเนื่องจากดาวราหูเนี่ยก็เป็นดาวที่จะพลิกชะตานะครับไปโยกหลังลัคนาอยู่ในเรือนลาภะและเป็นเกษตราธิบดีด้วยหนักแน่นมั่นคงมีกำลังการเดินของดาวพฤหัสอีกก็จะไปส่งผลดีนะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเงินเรียกว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยนะครับจะมีการเงินไหลมาเทมาดีตลอดทั้งปีเลยนะตั้งแต่ต้นปียันปลายปีแล้วยังมีโอกาสเสริมด้วยโชคลาภแบบฟลุกๆอีกอย่างนี้นะครับฉะนั้นใครที่อยากมีโชคก้อนโตก็ต้องเจริญพุทธมนต์เสริมดวงชะตากันเอาไว้ด้วยนะครับใครที่ไม่มีก็รับหนังสือสวดมนต์ไปนะครับดวงเศรษฐีคนที่3ลัคนามิถุน ชาวลัคนามิถุนนะครับถือว่าได้อิทธิพลจากดาวพฤหัสโดยตรงเลย ตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนพฤษภาเนี่ยดาวพฤหัสกุมลัคนา เป็นเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องโอกาสความสำเร็จทางการงานส่งผลสู่การเงิน เรื่องโชคลาภเรื่องผู้ใหญ่สนับสนุนโอกาสดีๆต่างๆนะครับเสร็จแล้วกลางปีดาวพฤหัสประธานแห่งศุภเคราะห์ยังโคจรเข้าเรือนการเงินอีกโอ้โดดเด่นมากๆเลยนะครับฉะนั้นในปีนี้ชาวลัคนามิถุนเนี่ยการเงินดีเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับการเงินรวมไปถึงช่องทางการเงินใหม่ๆด้วยนะครับดวงเศรษฐีคนที่4นะครับลัคนากรกฎ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็คือมีความโดดเด่น เพียงแต่ว่าต้นปีเนี่ยดาวพฤหัสยังโคจรอยู่ในมุมอับแสงก็คือวินาศแต่กลางปีเป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห โดดเด่นมากๆเลยดาวพฤหัสเป็นมหาอุดอยู่ในดวงชะตาเลยแล้วก็ยังโคจรต่อไปในเรือนการเงินอีกนะครับตรงนี้จะส่งผลดีในเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้การสนับสนุนจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาจับพลัดจับผลูบางคนมีกิจการใหม่บางคนมีช่องทางใหม่ๆเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับรายได้ของชีวิตเลยทีเดียวนะครับดวงเศรษฐีคนที่5นะครับลัคนาตุลชาวลัคนาตุลเนี่ยนะครับถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งที่ดีมากเลยจะเป็นลักษณะงานสร้างเงินเงินสร้างงานบางคนได้รับการลงทุนบางคนมีอาชีพสำรองนะครับมีมากกว่า1ช่องทางในการหารายได้ดาวพฤหัสจะโคจรเดินไปถึง3ราศีเลยในเรื่องการงานในเรื่องของโชคลาภโดดเด่นนะทำให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยมีสิ่งดีๆมีเงินหมุนเวียนเรียกว่าหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับและอิทธิพลของดาวราหูอีกนะที่อยู่ในเรือนปุตตะแล้วก็ช่วงปลายปีก็จะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุก็จะส่งผลเกิดการกระตุ้นนะครับหน้าที่การงานทรัพย์สินเกิดการเปลี่ยนแปลงนะนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับครบถ้วน5อันดับนะอาจารย์จัดแค่5อันดับที่ถือว่าโดดเด่นแล้วกันนะครับแล้วหลังจากนี้จะพูดเรียงลัคนาไปนะว่าแต่ละลัคนานั้นมีภาพรวมการเงินเป็นอย่างไรนะครับลัคนาสิงห์นะครับชาวลัคนาสิงห์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยก็มีการโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะตั้งแต่ต้นปีก็อยู่ในเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสอย่างนี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่ายังมีดาวเสาร์นะที่มาเล็งดวงชะตาดาวราหูเล็งดวงชะตาอยู่แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายไปนะตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยถือว่าพ้นเคราะห์นะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการขยับปรับเปลี่ยนบางคนมีโอกาสใหม่ๆนะได้เป็นเจ้าของกิจการบางคนมีรายได้เสริมอาชีพเสริมและก็ช่วงปลายปีเนี่ยดาวพฤหัสมากลุ่มดวงชะตาเลยก็จะส่งผลดีมากๆเกิดการขยายตัวนะครับมีความสบายอกสบายใจนะครับลัคนากัน ชาวลัคนากันเนี่ยนะครับถือว่าได้ผลดีจากดาวพฤหัส เพียงแต่ว่าการเงินเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นแบบลัคนา top five นะครับก็คือจะมีเงินไหลมาให้ได้ใช้จ่ายตลอดทั้งปีนี่แหละครับแล้วก็จะมีเรื่องของการงานที่โดดเด่นนะงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดความเข้าที่เกิดการลงตัวมีโอกาสดีๆและอิทธิพลของดาวเสาร์จะไปส่งเสริมนะครับมะเร็งดวงชะตาเนี่ยมันจะมีเรื่องของความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงมีการรับผิดชอบกดดันสักนิดหนึ่งแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับลัคนาพิจิก ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยนะครับถือว่าต้องรอนิดหนึ่งนะต้องรอกลางปีเป็นต้นไปถึงจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยไปตกอยู่มุมอับแสงคือไปอยู่เรือนมรณะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะต้องใช้อย่างประหยัดหรือเงินมันพอดีพอดีอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นต้องอดทนสักนิดหนึ่งนะรอกลางปีเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตระดับชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะส่งเสริมดีทีเดียวแต่ต้องรอเท่านั้นเองนะครับลัคนาธนูนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยอิทธิพลของดาวพฤหัสเนี่ยนะครับก็จะไปส่งผลดีในเรื่องโอกาสใหม่ช่องทางใหม่ในเรื่องของการงานเพียงแต่ว่ามันมีจังหวะดีนะแล้วก็จังหวะเหนื่อยแล้วก็จังหวะดีอย่างนี้นะครับฉะนั้นก็ต้องอดทนค่อยๆบริหารจัดการต้องรอบคอบรัดกุมนะครับแล้วก็ต้องทำอะไรเนี่ยต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างนี้นะครับแล้วพอประมาณสักช่วงปลายปีมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงให้สบายใจขึ้นนะครับลัคนามังกรเนี่ยครับปีนี้ถือว่าออกตัวเนี่ยอาจจะฝืดๆนิดนึงตั้งแต่ต้นปีมันมีรายจ่ายเยอะมีอะไรที่ต้องทำเยอะนะหรือลาภผลที่เป็นการเสี่ยงโชคมันก็ต้องใช้เวลาต้องอดทนอาจจะยังไม่ใช่ว่าจะสามารถใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยได้นะในตลอดทั้งปีนี้เรื่องของการเงินยังพอดีพอดีอยู่นะฉะนั้นต้องอดทนสักนิดหนึ่งนะแต่พอหลังเดือนกุมภาเป็นต้นไปจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ช่วงปลายปีนะครับดาวราหูย้ายมากุมดวงชะตาและเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยจะมีโอกาสดีๆในช่วงปลายปีนะครับฉะนั้นอดทนกันสักนิดหนึ่งนะครับลัคนากุม ปี 2569เนี่ยนะครับชาวลัคนากุมเนี่ย เรื่องของการเงินรายได้มันอาจจะมาช้าหน่อยนะมันอาจจะติดขัดฝืดเคืองมันจะต้องขยันมากขึ้นหรือต้องตัดสินใจครั้งใหญ่นะเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสเนี่ยครึ่งปีเนี่ยไปอยู่ในเรือนอลิซะเลยนะอลิมันก็หมายถึงอุปสรรคต่างๆแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนการเงินอีกต่างหากเป็นเจ้าเรือนโชคลาภอีกต่างหากไปอยู่อลิสักครึ่งปีเลยอย่างเงี้ยนะมันอาจจะตึงหน่อยมันอาจจะเหนื่อยหน่อยฉะนั้นต้องอดทนนะครับแล้วรอประมาณปลายปี ประมาณหลังกลางเดือนตุลาเป็นต้นไปก็จะคลี่คลายแล้วค่อยๆดีขึ้นนะครับลัคนามีนนะครับชาวลัคนามีนในปี2569เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยทีเดียวนะเพียงแต่คลิปนี้เป็นการเจาะเรื่องการเงินนะได้เงินเป็นก้อนก็จ่ายออกเป็นก้อนเงินเนี่ยยังเป็นการหมุนเวียนใช้จ่ายในระบบธุรกิจหรือระบบชีวิตของเราแต่สุดท้ายปลายทางมันก็จะเหลือเก็บนะแล้วอิทธิพลดาวเสาร์เนี่ยนะครับที่เข้ามากุมดวงชะตาตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ยมันจะส่งผลการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนนะเป็นเจ้าของกิจการไปเลยบางคนเนี่ยมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆแต่การเงินทั้งปีนี้นะครับต้องค่อยๆบริหารการใช้นะทั้งใช้ทั้งจ่ายแต่สุดท้ายแล้วก็จะเหลือเก็บนะถือว่าสบายใจได้นะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็วอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์นะครับกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปใหม่ๆจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและในปีนี้นะครับ2569อาจารย์มีคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาจิตพัฒนาพลังจิตของตนเองเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้มันสำเร็จสมปรารถนานะครับฉะนั้นก็มาติดตามรับชมกันได้และใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับมีลิงก์กลุ่ม Open Chat อยู่ใต้คลิปนี้สามารถกดที่ลิงก์และเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับประสบความสำเร็จโชคดีสำเร็จสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองตลอดปี2569และตลอดไปนะครับ